สวัสดีค่ะ วิดีโอคลิปนี้จะเป็นคลิปแรกสำหรับการสอนนะคะ ลายหอมนวล ถ้าใครที่ มีรอบอก สามสิบหก ครูอยากจะให้เตรียมไหม หนึ่งร้อย กรัม ประมาณสาม สามกลุ่มนะคะ สามร้อย กรัมนะ ไหมที่ใช้นี้ก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ชอบ แต่ต้น ต้น ต้นแบบนี้ครูใช้ซัมเมอร์นะ ซัมเมอร์ สิบหก อ้วน สำหรับไหมซัมเมอร์ สิบหก อ้วนนะคะ ก็จะเทียบเท่ากับ เอ่อ สิบแปด สิบแปด บางยี่ห้อนะคะ แต่ใครจะใช้ ไหมขนาดไหนก็แล้วแต่ชอบนะคะ จะบางคนอาจจะชอบเส้นเล็กเนาะ ก็จะใช้ สิบหก สิบหก สิบแปด หรือบางคนชอบเส้นใหญ่ก็จะใช้เบอร์ เอ่อ จะใช้ ยี่สิบ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ เข็มที่ใช้ปกติแล้วสำหรับถักเสื้อเนี่ย มันจะเริ่มตั้งแต่เข็มเบอร์ เอ่อ หัวเข็มขนาด หนึ่ง มิลนะ นะคะ ตามลักษณะของเส้นไหมนะคะ ถ้า สิบหก ก็ใช้ขนาด หนึ่ง มิล หนึ่งจุดห้า มิลได้ แต่สำหรับ เอ่อ เสื้อตัวนี้นะคะ ครูใช้เข็มค่อนข้างใหญ่หน่อยนะคะ ครูใช้เข็ม เอ่อ หัวเข็ม สามทับศูนย์ นะคะ ทีนี้เรามาดูลักษณะของลาย ลักษณะของลายหอมนวลนี้นะคะ จะ เอ่อ จะนับเป็นช่องอย่างนี้ นะคะ จะนับเป็นช่องครูจะไม่ถักเป็นโซ่เนาะ เพราะถ้าถักเป็นโซ่แล้วมันจะยากอะ เวลาเรา เวลาเรา เอ่อ ขึ้นแถวที่หนึ่ง ครูก็ใช้วิธีถักเป็นห่วงๆอย่างนี้นะคะ สำหรับหอมนวลนี้ เจ็ดห่วงนะคะ เจ็ดห่วง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด จะเท่ากับหนึ่งลาย ถ้าใครที่มีรอบอก สามสิบสอง ถึง สามสิบหก นะคะ ให้ขึ้นอยู่ที่ แปด ลาย ถ้าใครรอบอกที่ สามสิบแปด ถึง สี่สิบ ให้ขึ้นที่ สิบ ลายนะคะ ถ้าใครรอบอก สี่สิบสอง ถึง สี่สิบสี่ ก็ต้องขึ้นที่ สิบสอง ลาย ลักษณะของการคำนวณลายเนี่ย เราก็เอาจำนวนช่องนะคะ จำนวนช่องคือ ถ้าสมมติว่าใครรอบอก สามสิบสอง ถึง สามสิบหก เราจะขึ้นที่ แปด ลายใช่ไหมคะ ก็เอา แปด คูณ เจ็ด ก็จะได้ ห้าสิบหก ห่วง ห้าสิบหก ห่วงที่เราขึ้นแบบนี้ นะคะ อันนี้คำนวณเองนะ คำนวณใครคำนวณมันนะ เพราะเป็น เป็น เป็นไซส์ของตัวเองนะคะ สำหรับต้นแบบครูจะถักอยู่ที่ ห้าสิบหก ห่วง คือรอบอกจะอยู่ที่ สามสิบหก อยู่ที่ แปด ลายนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ เราจะถักที่รอบอก สามสิบหก นะคะ ฉะนั้นเราก็จะขึ้นทั้งหมด ห้าสิบหก ห่วง เริ่ม ถักโซ่ พันขึ้นมานะคะครูครูจะชอบทำงี้เวลาเริ่มอ่ะ พันอย่างนี้แล้วก็ดึงเข้าหาตัวนะคะนิ้วโป้งกับนิ้วกลางจับไว้ แล้วก็พันอีกครั้งหนึ่งค่ะดึงสอดมา อย่าเพิ่งปล่อยนะแล้วก็พันอีกครั้งหนึ่งสอดมาถึงปล่อยอันนี้นับหนึ่ง อ่ะตั้งแต่แรกเลยนะแต่ถ้าสมมติใครถนัดจะขึ้นแบบไหนไม่ซีเรียสนะคะขึ้นไปเลย โซ่อันนี้หนึ่งแล้วนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะเมื่อได้โซ่ห้าแล้ว อ่ะได้โซ่ห้าแล้ว เราก็จะพันหัวเข็มสองครั้ง นะคะ ลงมาช่องแรก แทงลงไป พันขึ้นมานะคะให้มันได้แบบนี้ มันจะได้ทั้งหมดสี่ห่วง ดึงออกทีละสองห่วง หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง อ่าต่อไปโซ่สี่หนึ่งสองสามสี่ พันสองครั้งเหมือนกัน ลงมาช่องเนี้ย ลงมาในช่องเลย ง่ายๆนะคะ ดึงออกทีละสองนับหนึ่งนับสองนับสาม โซ่สี่ค่ะหนึ่งสองสาม สี่ พันสองครั้ง แทงลงไป ดึงออกทีละสอง โซ่สี่ พันสองครั้ง แทงมานี่ ดึงออกทีละสอง เรามาดูลักษณะของงานนะคะลักษณะของงานเราจะได้เป็นช่องๆแบบนี้ เราจะทำทั้งหมดห้าสิบหกช่อง ถักมานะคะแล้วเจอกันที่ห้าสิบหกช่อง หลังจากที่เราทำ ห่วงห่วงอย่างนี้นะคะได้ครบห้าสิบหกห่วง ในที่นี้นะคะครูจะทำอยู่ที่ห้าสิบหกห่วง อันนี้อธิบายไปแล้วนะว่าถ้าใครรอบอกเท่าไหร่ให้ทำกี่ห่วงนะคะ เราก็จะทำให้มันเป็นวงกลมก่อนที่เราจะทำให้มันเป็นวงกลมเนี่ยเราต้องจับมันอย่าให้มันบิดนะคะ จับมันดีๆอย่าให้มันบิดเพราะถ้ามันบิดแล้วเราจะไปต่อ เราจะทำต่อไม่ได้ นะคะ จับอย่าให้มันบิด จับไล่มานะคะ อ่าหลังจากที่เราจับไล่มาดูแล้วนะคะว่ามันไม่บิดแล้ว เราก็จะเชื่อมให้มันเป็นวงกลม อ่ะ นะคะโดยแทงมานี่ เห็นไหม อ่ะนะคะเราจะแทงมานี่ อ่ะอันนี้ห่วงสุดท้าย แทงมาห่วงแรกเนี่ย แทงลงไปพันขึ้นมาให้ได้แบบนี้ก่อน แล้วก็ดึงออกไป นะคะเราก็จะได้เป็นวงกลมละ ดูอย่าให้บิดนะคะ คราวนี้เราจะเริ่มแถวที่หนึ่ง ให้เราโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอหนึ่งคอคือพันหนึ่งครั้งแทงลงมาช่องเดิม จะได้แบบนี้ ต่อมาค่ะโซ่สอง หนึ่ง สอง พอหนึ่งคอลงช่องถัดไป นับหนึ่ง โซ่สอง พอหนึ่งคอลงช่องเดิมอีกหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นโซ่สอง พอหนึ่งคอลงช่องถัดไป โซ่สอง พอหนึ่งคอลงช่องเดิมอีกหนึ่งครั้ง อ่ะมาดูลักษณะงานนะคะลักษณะงานเราจะได้แบบนี้ นะคะ ลักษณะงานเราจะได้แบบนี้ ต่อมาค่ะโซ่สามหนึ่งสองสาม ทำ X ลงช่องถัดมา หลังจากนั้นโซ่เจ็ดหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด ทำ X ลงช่องถัดมา โซ่เจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ลงช่องถัดมา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ลงช่องถัดมานะคะเราจะทำโซ่เจ็ดลงทั้งหมดสามช่องหนึ่งสองสาม หลังจากนั้นโซ่สามหนึ่งสองสาม พอหนึ่งคอลงช่องถัดมา ตามด้วยโซ่สอง พอหนึ่งคอลงช่องถัดมา ตามด้วยโซ่สอง พอหนึ่งคอ เมื่อกี้ครูพูดผิดนะ เอ่อโซ่สามพอหนึ่งคอลงช่องถัดมา โซ่สองพอหนึ่งคอลงซ้ำช่องเดิมนะคะมันจะได้ขาแบบนี้ หลังจากนั้นโซ่สอง พอหนึ่งคอลงช่องถัดมา โซ่สอง พอหนึ่งคอลงช่องเดิม โซ่สองพอหนึ่งคอ ลงช่องถัดมา โซ่สองพอหนึ่งคอ ลงช่องเดิม เราจะทำแบบนี้ให้ได้หนึ่งคู่สองคู่สามคู่ หลังจากนั้นโซ่สามหนึ่งสองสาม X ลงช่องถัดมา โซ่เจ็ด สามสี่ห้าหกเจ็ด X ลงช่องถัดมา โซ่เจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด X ลงช่องถัดมา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด X ลงช่องถัดมา อ่ะ นะคะเมื่อโซ่เจ็ดครบสามช่องแล้วต่อมาก็เป็นโซ่ สาม แล้วเราก็ทำเหมือนเดิม นะคะคือทำพอหนึ่งคอ หนึ่งครั้งแล้วก็โซ่สอง พอหนึ่งคออีกหนึ่งครั้ง อ่ะนะคะมันจะเป็นลักษณะของการวนแบบนี้นะ เราจะทำไอ้ตัวเนี้ยหนึ่งสองสาม สามคู่แล้วตามด้วยพอสามคู่นะเราก็จะต้องลงด้วยโซ่สามก่อนนะ แล้วก็ลง x ลงมา จึงจะเป็นโซ่เจ็ด แล้วก็ลง x ลงมา โซ่เจ็ดอีกครั้ง โซ่เจ็ดอีกครั้ง นะคะ จะเป็นโซ่เจ็ดทั้งหมดสาม แล้วก่อนที่เราจะขึ้นขามันตัวเนี้ย เราต้องโซ่สามก่อน ลักษณะงานที่ได้จะเป็นแบบนี้ งงไหมคะไม่งงนะ เราจะถักแบบนี้วนไปเราจะเจอกันตอนที่เราจะจบแถวแล้วเราจะเช็คงานกัน สำหรับแถวที่หนึ่งนะคะ หลังจากที่เราถักวนมานะคะเราจะจบแถวด้วยโซ่เจ็ด แล้วก็ลงตรงนี้ ซึ่งเป็นช่องสุดท้าย นะคะเห็นไหม อ่าเราทำ X ลงช่องตรงนี้ซึ่งเป็นช่องสุดท้าย ลักษณะงานที่ได้จะเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม นะคะ อันนี้ที่เราเริ่มครั้งแรกโซ่ห้านะคะ แต่เรานับไปหนึ่งช่อง สองช่อง สามช่อง แทงลงไปช่องที่สาม แทงลงไปพันขึ้นมา ให้มันได้สองห่วงแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วจึงดึงผ่านไป ก็เป็นอันจบแถวสำหรับแถวที่หนึ่ง อ่ะ คราวนี้เราจะมาเช็คงานกันนะคะ ครูจะทำเครื่องหมายไว้ก่อนนะคะ ว่าจบแถวเริ่มแถวตรงนี้ อ่ะ คราวนี้เราจะมาเช็คงานกัน เราจะนับตรงนี้แล้วกัน นับไอ้ตรงที่มันเป็นขาขาคู่เนี่ยสามอันเนี่ยนะคะ อันนี้นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ จะต้องได้แปด สำหรับแถวแรกนะคะ ลักษณะของงานก็จะเป็นแบบนี้ แถวต่อไปเป็น วี โอ ถัดไปเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะคะ เช็คแถวของตัวเองดูนะว่าได้เหมือนครูไหม แล้วแถวต่อไป วี โอ ต่อไปค่ะ